คู่จริง ๆ แล้วเนี่ยแอบคิดอะไรเกินเลยกันหรือเปล่า
ยังไงครับพี่
สนิทกันจนคุณภรรยาเขาแอบคิดแล้ว
เห็นบอกว่า
จริงเหรอเนี่ย
ไม่เออเห็นบอกว่ากลิ่นมาถึงตึกแกรมมี่ด้วยเหรอ
กลิ่นมาถึงตึกค่ะ
ถึงถึงจมูกอากูด้วยป่ะครับ
เนี่ย ฮีแกเองก็ให้เรามาถามคำถามนี้เหมือนกันนะคะเขาเมาส์กันทั้งตึกแล้วค่ะ
เหรอ
ตึกนี้ใหญ่ขนาดไหนอะคะ
ซึ่งถ้าความรู้สึกพี่นะครึ่งเพื่อนนะโอเคเรามีเยอะอยู่แล้วในวงการที่อยู่ตามต่างวงอะไรต่างๆแน่นอนที่สุดเราเราก็เคารพกันอยู่ในแบบเพื่อนแต่ว่าพอเราสองคนได้ใกล้ชิดกันอยู่เกือบตลอดเวลา
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ในช่วงเวลาสำคัญก็ดีในช่วงเวลาในทานข้าวหรือจะไปเที่ยวไปไหนก็ดี
ค่ะ
มัน มันค่อนข้างจะปฏิสัมพันธ์กันอยู่ตลอดเวลาแต่ความรู้สึกถ้าถามความรู้สึกในใจพี่อ่ะ
ค่ะ
คนเนี้ย มันคือเพื่อนที่ มองตานิดเดียวหรือแทบไม่มองตารู้ทันที
ก็รู้ใจ
ในในรู้ตรงนั้นคือมันเป็นความรู้สึกมันลึกเข้าไป